แพรวันนี้มีการบ้านอะไรบ้าง
ก็น่าจะเย็นแล้วมั้ง
มีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
ฮัลโหลพ่อ ถึงแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลงไปแล้วค่ะ
จะไปไหน
กลับบ้านดิพ่อมารับแล้ว
ไม่เอา ไม่ให้ไป ไม่เอา
พ่อมารับแล้วกลับบ้าน
ไม่เอา ไม่ไปตอนนี้แหละ
จะบ้าเหรอ
ไม่เอา
กลับบ้าน
เพิ่งเช้าเองไม่ต้องไป
กลับบ้านแล้ว
<laughs> ไม่เอา
เย็นแล้ว
ก็ได้
กลับบ้านไปแล้วนะบ๊ายบาย
กลับบ้าน บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
พิมพ์บ๊ายบายพิมพ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อยังไงเนี่ย
น่ารักจังเลยใครอ่ะ
ยังไงยังไง
ชอบอ่ะด
เออชอบก็บอกเขาไปด
ิหน้าแดงเลยนะ โอ้โหมึงคนมีความรักก็อย่างนี้แหละ
ิ
เออมึง สาวคนมีความรัก
อะไรของมัน
ชอบบอกเขาไปดิ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน บ้าหัว
เออ นั่นดิ
เออ เราว่าไม้กับพิมพ์ก็น่าจะเหมาะกันนะเว้ย ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะเขาเมื่อไหร่บอกด้วยเดี๋ยวเราไปซอยเลี้ยงเลย
จะบ้าเหรอ
จริงๆ เออ พิมพ์พรุ่งนี้เขาไม่มาเรียนนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
เขากะว่าจะไปเยี่ยมแม่ที่บ้านบุญธรรมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจดกลับบ้านให้
อืม ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
เออ เราให้
ทำไมอ่ะ
เธอจะอยู่ข้างๆเราไง
ไอ้บ้า
จริงๆ สัญญานะเว้ยว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอ่ะ
เออ สัญญา
เก็บไว้ก่อน ขอบคุณนะ กลับบ้านกันเถอะพิมพ์ดึกแล้วเดี๋ยวแม่เป็นห่วง
เออ เออกลับบ้าน กลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวไปฉุดใครเขาแย่เลย
จะบ้าเหรอ
ไปฉุดหรือโดนฉุดเองวะ
ไอ้
บ้า
บ้านกัน
ไม่มีหรอกเนาะ
ไป
บ้านดีกว่า
หนึ่งสอง เฮ้ยดูรูปกัน
เนี่ยใครวะ เฮ้ยตรงนั้นน่ะ ใครวะ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ
มึงอย่าเอาเข้ากล้องกูเลยสัตว์ มึงอีแพนเป็นอะไรของมันวะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงใส่แม่งขี้ไม่ออกแน่เลยวะ
อ้าว เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เหรอ
อืม เครื่องเก่าตกน้ำ
เฮ้ย ขอไลน์หน่อยดิ
ไร้สัก
เฮ้ยพวกมึงว่าอีแพนเปลี่ยนไปปะวะ
เออ นั่นดิ มึงอยู่กับมันตั้งนาน มึงรู้สึกอะไรบ้างปะวะ
เออ คิดเหมือนกันเลยว่ะแม่งเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ
เชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะ
เออไม้
ว่าไง
วันก่อนอะเราเห็นพิมพ์เดินกับผู้ชายด้วยเป็นเราเราไม่ยอมเว้ยมึงจะยอม
จะให้เราทำไง
ก็แล้วแต่
ระวังนะพี่เห่า
อ้าวไม้
คิดว่าสวยมากเหรอ ไม่ชอบก็บอกสิอย่ามากัก
เราไปทำอะไรให้ไม้อะบอกเราหน่อยดิ
นี่พิมพ์มึงไม่รู้ตัวอีกเหรอ เรื่องของเราอ่ะจบกันแค่นี้ พอเถอะ
พอผู้ชายคนเดียวให้มึงตายอ่ะไปเถอะสนใจเลย
เออไปเถอะ คิดว่าหล่อมากมั้ง
พิมจำเราได้ไหม
จำได้สิ
เฮ้ยพิม เฮ้ยมึงเป็นอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราแพ้ไปไหนแล้ววะ
ใครแค่ไหน
แพ้ไง
ไม่มีมีแต่มึงเนี่ยในห้องเนี่ย
อะไรวะ ไป
เฮ้ยพี่มึงทำใจได้แล้วเหรอวะที่ไมค์เลิกคุยกับมึงอ่ะ
เออ ก็พอทำใจได้แล้วอ่ะ มีพวกมึงอยู่ข้างๆ กูก็โอเคแล้ว
มึงแม่งโคตรนางเอกเลยว่ะ
พิมพ์ พรุ่งนี้ไปสวนหลวงกัน
ไปด้วยได้ปะ
นั่นดิ แต่อุ๊ย พรุ่งนี้เราต้องไปส่องผู้ชายนี่
งั้นก็ส่งพวกมึงไปแทนละกันนะ
ได้เดี๋ยวกูดูแลเอง
ดูแลให้ดีๆแล้วกัน
ก็เหอะมึง กูแบลแบบ
เฮ้ย ไปเข้าน้ำเพื่อนหน่อยดิ
เออ ไปดิ
เดี๋ยวมานะ
โอเคได้
เฮ้ยมึงปล่อยมันไปกันสองคนจะดีเหรอวะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไปเถอะ แต่กูว่าตามมันไปก็ดีนะเว้ย เออ งั้นไปดิ
แพนเดี๋ยวบอกไปเข้าห้องน้ำไง
มันนี่เลย คนอย่างเธอจะตายไปได้ก็น่าจะดีนะ
เรารู้ความจริงหมดแล้วนะว่าเธอฆ่าพี่ตัวเอง
รู้ได้ยังไง รออยู่นี่ก่อนนะ โอเคได้
มาเหรอ
เฮ้ยอะไรปล่อย
มานี่
ช่วยด้วย ปล่อย ไม่ไป ปล่อย ปล่อย ช่วยด้วย ปล่อย ไม่ไป ไป ช่วยด้วย ไม่ไป ปล่อย ไป ปล่อย ช่วยด้วย ไม่ไป ปล่อย
มานี่
โอ๊ย
ตายยัง ตายยังเลยนะแก ตาย ตาย
แล้วเธอทำทำไม
ก็มันสมควรแล้วมันแย่งที่อยากไปจากฉัน มานี่เลยจริง
จริงอะ ไม่จริงอะ
บอกว่าจริง
ไหมทำไรพิมพ์อ่ะ หยุดนะ
มารชีวิต
พิมพ์เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเถอะ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ